สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมนะครับรายการเว็บเกมเมอร์ชาแนลนะครับวันนี้ผมจะมารีวิว map เอ่อหอสมุดนะครับใน PB บางคนถ้าเล่นถ้าเคยเล่น PB ก็เออก็อาจจะรู้นะครับแต่ถ้าคนไม่รู้ก็เออ ไม่ได้เล่นครับจบโอเค ก็ map นี้นะครับเอาไว้เล่นกันหลายๆคนนะครับก็จะมีข้างบนอยู่ด้วยนะครับแต่ข้างบนนี่มันจะทุบไม่ได้นะครับ ต้องเอาดาบทุบเท่านั้นเองนะครับ โอเคแต่ก็ต้อง มาตั้งเซิร์ฟเล่นใหม่อยู่ดีครับ โอ้โหมีค่าเท่าเดิมครับ ก็อันดับแรกครับเราก็จะไปเกิดอยู่บนนู่นครับอยู่บนนู่นนู่นเดี๋ยวผมจะขึ้นไปดู เอาขึ้นทางไหนเออขึ้นทางนี้ครับโอเคเดี๋ยวผมจะขึ้นไปให้ดูนะครับว่ามันเป็นอย่างไรบ้าง โอเคถ้าใครอยากเล่นก็ ลิงก์ก็อยู่ เฮ้ยไม่ใช่ดิ การได้ก็อยู่ใต้คลิปนะครับโอ้โหโอ๊ยแหลกแหลกแหลกอ๋อ มันมีรูด้วยเหรอ โอ้โหยังไม่รู้ครับเพิ่งเล่น ยังไม่ได้สำรวจ map เลยครับได้มาแล้วก็ลงเลย โอ้โหยังไม่ได้สำรวจ map เลย ข้างบนนี่ผมก็เพิ่งรู้นะว่ามันมีไอ้นั่น โอเค กินยาละตรงนี้ก็จะเป็นแบบนี้ครับที่ซุ่มยิงนะครับก็จะเป็นแบบนี้หมอบลงอย่างนี้ครับแล้วก็ยิงเข้าไปนะครับ โอเคตรงนี้ก็ ส่วนนี้ก็จะเป็นหลังคานะครับเป็นที่ เอ่อเป็นที่วิ่งเล่นนะครับสำหรับโอ้โหคนที่เล่นสไนนะครับอยู่บนนี้นะครับผมก็เคยเล่นมาแล้วนะครับครั้งหนึ่ง หลายครั้งอยู่แล้วครับโอ้โหเล่นจนเบื่อแล้วครับเกม Point Blank เนี่ยหรือ PB นั่นเองนะครับโอเคก็ ส่วนข้างบนนี้ก็จะเป็นเอ่อกระดานนะครับนี่ครับ ผมไม่ได้ปรับโหมดครีเอทีฟนะ ผมจะปรับโหมด Survival ให้ดูเลยนะครับเดี๋ยว บางครั้งผมอาจจะได้ cast ลงนะครับเพราะว่าจะเล่นกับพวกรุ่นน้องอย่างเงี้ยนะครับนี่ก็เป็นจะเป็น ฝ่ายตรงข้ามนะครับเป็นฝ่ายตรงข้ามหรือเปล่านี่ครับ มันคืออะไรผมยังไม่รู้เลยครับผมก็ไม่รู้ครับจำไม่ได้โอ้โหโอ้โหพี่เกลตันอือหือมาได้ยังไงเนี่ย ยิงสู้พี่เกลตันครับ ยิงพี่เกลตันตายโอเค เดสมอลเล่ไปซะเลยครับ โอ้โห โหด โอเค เซิร์ฟนี้ผมก็ เล่นใน PB ผมก็เก่งอยู่พอสมควรนะครับไม่ค่อยเก่งนะ ถ้าใครอยากดวลกับผมก็ไม่ดวลนะผมไม่เก่ง โอเค โอเคโอเคนะครับ get นะครับ get นะครับต้องรู้ไว้นะครับว่าถ้าดวลกับคนกากแล้วมันจะชนะนะครับ คนเก่งนะครับชนะ ครับปึ๊บโอเค โดดแค่นี้ก็ยังตายครับ โอเค ก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่ซุ่มยิงนะครับ แบบ บางคนแบบจะ นั่งมอบครับ นี่ดูนี่ครับ บางคนก็อาจจะยืนอยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็เข้ามาก็ โผล่หน้าแล้วก็ยิงใส่เลยนะครับ ก็จะเป็นแบบนั้นนะครับ นี่ก็คือแมปนะครับ ของคุณทวีศักดิ์นะครับ ทวีเอ่อทวีศักดิ์สิงห์ สิงห์สิงห์อะไรนะ สิงห์คำโอเคจนก็จะจำชื่อจนก็จะจำชื่อช่องเขาได้นะครับถ้าใครอยากเล่นแมปนี้นะครับก็ อยู่ในเอ่ออยู่ใน ลิงก์ description เลยนะครับ หรือคำอธิบาย โอเค ก็มันจะเป็นแบบวิธีอยากได้นะครับ ก็ เดี๋ยวจะอธิบายอยู่ใต้คลิปนะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับ โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโยโยโอ้ยโอ้ยโยโยโอ้ยโอ้ย